สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักกันแล้วนะเราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าอาจารย์ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหากท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกุมภ์คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้วินีนะคะก็จะมีความชัดเจนมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดวงดาวแห่งความรักนั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองได้โคจรอยู่ในภพลาภะโดยโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรกันดาวพระพฤหัสบดีเองก็โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคโดยโคจรเดินหน้าเต็มกำลังดาวพระเสาร์เองก็ยังคงโคจรทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุตลอดทั้งปีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็โคจรอยู่ในมุมวินาศกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะเกิดเรื่องอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักนะเรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระราหูนะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ได้โคจรอยู่ในภพกดุมภะทำให้ตลอดทั้งเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นจะคิดถึงเรื่องของรายได้การเงินเป็นหลักใหญ่เลยนะคะโดยท่านจะวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินอยู่ตลอดเวลามีความขยันหมั่นเพียรในการหาเงินหาทองสร้างรายได้บางท่านก็ชอบสะสมของมีค่าเช่นพวกทองคำเพชรนิลจินดาเครื่องประดับหรือกระเป๋าแบรนด์เนมหรืออะไรก็ตามที่มีราคาเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะอยู่ในช่วงของการสะสมอยู่ก็ได้ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนะคะที่โคจรอยู่ในมุมวินาศกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์แบบนี้นะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนั้นต้องระวังในเรื่องของคำพูดการแสดงความเห็นอย่าออกตัวแรงจนเกินไปจะเป็นภัยแก่ตัวเองรวมถึงอาจได้รับความเดือดร้อนนะคะที่มาจากบุตรบริวารลูกน้องลูกจ้างรวมถึงคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามบุคคลเหล่านี้อาจนำปัญหานำความยุ่งยากลำบากใจมาให้และท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจกิจการร่วมหุ้นกับใครในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องความขัดแย้งกันได้ง่ายความเห็นไม่ลงรอยกันยิ่งท่านใดชอบลงทุนหรือมีการหมุนเวียนมีการลงทุนทำธุรกิจใดๆในช่วงนี้ต้องใช้ความรอบคอบให้มากจะมีปัญหาในเรื่องของตัวเอกสารสัญญาข้อตกลงไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้หรือตกลงกันไปนะคะการติดต่อพูดคุยเจรจาก็ไม่เป็นผลหรือถูกเสียเปรียบมีความเสียเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นระวังในเรื่องของการเสียเครดิตหรือเจอคนไม่มีเครดิตเข้ามา รับปากไว้ไม่เป็นไปตามที่เคยพูดเคยตกลงกัน นอกจากนั้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางบ่อย หรือมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง โยกย้าย บางท่านอาจอยู่ในช่วงของการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากสุงสิงกับใครเลยก็มีนะ หรือมีเรื่องอึดอัดใจที่บอกใครไม่ได้ มีภาระรับผิดชอบที่ต้องแบกรับไว้คนเดียว ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารนะคะ จากโคจรเข้าภพวินาศ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูและดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่วิวาทะทำให้ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านต้องระวังเลยนะ ท่านเองอย่าได้ไปหาเรื่องใคร หรือไปทำอะไรที่เสี่ยงจนเกินไป เพราะนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้น มักจะมาจากการกระทำของตัวท่านเอง แต่ในด้านดีคือช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีด้วย ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง ไม่ควรไปในที่ที่ไม่คุ้นชิน ไม่ควรไปในที่ที่อาโคจร การจอดรถจอดลาก็อย่าให้มันไกลสายตาจนเกินไป รวมถึงไม่ควรทำอะไรที่ผิดกฎหมายเด็ดขาด ระวังการมีปากเสียง หรือทะเลาะกับคู่ครองเพศตรงข้าม รวมถึงเพื่อนฝูงพี่น้องของท่าน ทางด้านการเงินนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์ได้โคจรอยู่ในภพสหัสชะ โดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ทำให้ในเรื่องรายได้การเงินของชาวลัคนาราศีกุมนั้น นับว่ายังคงพอไปได้ดี ท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้า การขาย การติดต่อ การเดินทาง การเป็นตัวแทนนายหน้า การจัดงานอีเวนต์ การทำสื่อโฆษณาโซเชียล ประชาสัมพันธ์ จะไปได้ดีมาก รวมถึงงานทางด้านต่างประเทศ งานเบื้องหลังไม่ออกหน้า เช่นพวกทำงานเป็นกลาง ทำงานดูแลระบบพวกแอดมิน ทำงานออนไลน์ ไม่มีหน้าร้าน ก็ไปได้ดี รวมถึงท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการส่งของ Delivery พวกนี้นะคะ ทำให้รายได้ของท่านก็จะไหลมาเทมาเช่นเดียวกัน ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์นะคะจะโคจรเข้ามาทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุ ตามมาด้วยดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าภพวินาศ และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าภพตนุ ทำให้รายได้ในช่วงนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ มีเกณฑ์ได้เงินจากค่าตำแหน่งงานที่ท่านทำหรือสิ่งที่ท่านลงทุนลงแรงไป เริ่มผลิดอกออกผลให้ท่านใดนะคะที่ทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านรถบ้านจัดสรรที่ดินก็จะมีรายได้เข้ามาในช่วงนี้ด้วยส่วนทางด้านรายจ่ายตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของการออกสังคมการเดินทางรวมถึงค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะของท่านและเป็นไปได้นะคะก็ยังไม่เหมาะกับการลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมให้คิดวางแผนไปก่อนจะดีที่สุดทางด้านการงานนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจารย์ต้องบอกเลยว่าท่านอาจเจองานที่ต้องคอยแบกรับภาระค่อนข้างมากเจองานที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะอาจเจอปัญหาชนิดที่ไม่ทันได้คาดคิดคาดฝันไว้ไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานท่านต้องวางแผนเตรียมรับมือให้ดีจนบางทีบางท่านอาจถึงกับอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานเกิดขึ้นบริวารลูกน้องลูกจ้างของท่านยังให้การพึ่งพาได้ไม่เต็มที่อาจมีปัญหาจุกจิกนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารการเจรจาต่อรองใดๆก็ดูเหมือนจะมีอุปสรรคปัญหาไม่ค่อยราบรื่นแต่ในด้านดีคือเจ้านายผู้ใหญ่ยังคงให้การช่วยเหลือท่านดีนะคะระวังจะมีปัญหากับเจ้านายรวมถึงคนในสังคมแวดวงงานของท่านโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะคะและจะขัดแย้งกันเพราะคำพูดการแสดงความเห็นรวมถึงท่านอาจเจองานที่กดดันเจองานถูกเอาเปรียบเจองานที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านต้องคอยมารับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นสภาวะทางด้านการงานในช่วงนี้อาจารย์มองว่านะถ้าท่านคิดจะเปลี่ยนงานเนี่ยขอให้อดทนไปสักนิดนึงนะในเดือนนี้แต่ท่านใดที่ว่างงานอยู่นะคะก็จะมีเกณฑ์ได้งานค่อนข้างสูงด้วยโดยงานที่อาจารย์พูดไว้เนี่ยตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยจะถูกโฉลกมากกับงานในช่วงนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังหางานอยู่นะคะก็ควรหางานที่อาจารย์ได้พูดไว้ในเรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์ได้ค่อนข้างสูงนะทางด้านความรักคนโสด ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคนโสดมีแนวโน้มว่าจะพบรักกันในที่ทำงานหรือเพราะงานเป็นเหตุด้วยและอีกกรณีหนึ่งอาจพบกันโดยบังเอิญอาจเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดือนแห่งความรักนี้นะคะท่านควรประคับประคองความรักกันให้ดีระวังในเรื่องคำพูดการประชดประชันกันจะทำให้บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยมันจะดูร้อนขึ้นนะคะหรือมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะมีปัญหารุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทางที่ดีประคับประคองกันหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันและหากใครต้องการจะมีบุตรในช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ได้บุตรได้บริวารเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมาทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นการเติมเต็มกำลังใจที่ดีให้อาจารย์เสมอมาด้วย หากอาจารย์ผิดพลาดทางประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ